สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับพี่พยาบาล มาด้วยปัญหาว่ามันมีปัญหาปวดปวดตรงเอวเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วปวดลงกระเบนเหน็บปวดเหมือนคนไข้หลาย ๆ ท่านนั่นแหละค่ะ แล้วก็ลงก้นแล้วก็ลงขา แล้วก็สาเหตุสำคัญของการเป็นภาวะนี้คือหมอนรองกระดูกมันเสื่อม แล้วก็ปิ้น อายุ ห้าสิบหก แล้วส่วนใหญ่นะ อายุ ห้าสิบหก ปี และมีภาวะหมอนรองกระดูกเสื่อมเร็ว หรือปิ้นเนี่ย มักจะมีปัญหาอย่างหนึ่งที่เจอว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยมักจะเป็น คือภาวะหมอนเขาเรียกว่ากระดูกสันหลังตรงเกินไป ถ้าเป็นถ้าเป็นในชาร์ตเนี่ยมันจะเขียนว่า
อืม
decrease lumbar lordosis อ่ะคำนี้
ค่ะ
แปลว่ากระดูกสันหลังมันไม่มี curve ใช่ไหมคะ decrease แปลว่าน้อยลง แปลว่าคนปกติที่จริงมันต้องมี curve แต่ปัญหาพวกเนี้ยคนที่มีอาการปวดหลังง่ายๆ และปวดหลังเรื้อรัง แล้วก็เป็นแบบทำไม ห้าสิบหก ทำไมคนอื่นเขาไม่ปวดล่ะ
<chuckles> ใช่
ส่วนใหญ่คน ห้าสิบหก แล้วเขาไม่มีปัญหาอะไรนะ เป็นเพราะว่า curve กระดูกสันหลังเขาส่วนใหญ่ปกติ มันก็เลยไม่มีปัญหาอะไร
อืม
แต่ทำไมคนกลุ่มนี้จึงมีปัญหาได้ง่าย ปวดได้ง่าย ทำไมเราถึงอยู่ในกลุ่มที่ปวด ส่วนใหญ่นี่แหละตรวจเจอว่ากระดูกสันหลังมันตรงเกินไป หรือไม่ก็มีภาวะกระดูกสันหลังคด
อืม ค่ะ
แต่เมื่อกี้ตอนตรวจเจอสองอย่าง แต่กระดูกสันหลังคดก็นิดหน่อย แต่นี้ผสมกัน เพราะอีความตรงเกินไปเนี่ยเสื่อมเร็วและปลิ้นง่าย
อืม
อืม ดังนั้นอันนี้
ตรงมันตรงมันจะกดทับได้ได้ได้ตรงกว่าไง
คือปัญหาก็คือปกติแล้วกระดูกสันหลังคนเราจะมี curve เพื่อช่วยกระจายแรง
อืม อ๋อใช่ค่ะเข้าใจ
อ่ะเพื่อช่วยการกระจายแรง แต่ปัญหาก็คือนี่ เห็นไหม ด้านข้างตรงเนี้ย มันจะมี curve อยู่
อืม
แต่ปัญหาคืออีตรงเนี้ยมันไม่มี curve มันตรงตั้งตรงเด่เลย พอมันตั้งตรงเด่แรงกดมันก็จะกดลงแบบเต็มๆเลย กดตรงเต็มๆ ดังนั้นมันจะเสื่อมเร็ว
อืม
เวลามันปิ้นตัวออกไปนะ มันกลับยาก
อืม
เพราะว่ามันตั้งตรงเพงเลย ฉันไม่สนใจใครทั้งนั้น เธอหลุดออกไปแล้ว เธอหลุด เพราะเธอจะกลับเข้ามามันจะยาก มันก็เลยทำให้คนไข้กลุ่มนี้มีปัญหาปวดเรื้อรังปวดนาน หายช้า
เจอเยอะไหมคะเจอเยอะ
นะ อันนี้ อันนี้คือปัญหาของมัน แต่ว่าก็มองว่าปัญหาที่เป็นเนี่ย สมมติว่า อืม ปัญหาที่เป็นก็หมอนรองกระดูกก็ปิ้นน้อยแหละ แต่ทำไมเราปวดเรื้อรัง แล้วก็มีอาการที่ร้อนๆที่เท้าทั้งหมดนะเมื่อกี้ตรวจให้หมดแล้ว กล้ามเนื้อสะโพกที่เรียก piriformis ถึงมีอาการปวดที่ก้น
อืม
แต่ piriformis ปกติดี
ค่ะ
นะคะ ดังนั้นการเอาคลื่นลงไปเจาะที่ก้นจะไม่มีประโยชน์อะไร ปัญหาทั้งหมดมาจากกระดูกสันหลังส่วนล่างที่มีการเสื่อมแล้วก็เคลื่อนตัวออก แล้วก็แต่ปัญหาสำคัญเนี่ยตอนนี้มันอยู่ในระยะที่มันไม่อักเสบแล้วนะ
ค่ะ
แล้วมันก็เลยแต่ว่าอาการที่เหลืออยู่มันเป็นภาวะความยึดรั้ง
อืม
ความไม่ยืดหยุ่น เวลามันเสื่อมมันก็เหมือนเหมือนเหล็กโดนสนิมกินน่ะ ดังนั้นมันไม่ยืดหยุ่น แต่ว่าเมื่อกี้ที่ประเด็นที่จะคุยกันนะคะ ก็คือคนไข้บอกว่าก่อนหน้านี้ปั่นจักรยานออกกำลังกายโดยการปั่นจักรยาน เต้นแอโรบิก แล้วก็ยืดเหยียดนอนใช่ไหมบิดตัวไปมา
ใช่ใช่
ตอนที่ทำพวกนั้นน่ะมันรู้สึกว่ามันปวดเนาะ แต่ว่าพี่ณชามาดูไลฟ์
ปวดค่ะ ค่ะมาดูไลฟ์
แล้วก็เบลบอกว่าบอกบอกว่าอะไรนะคะเล่าให้ฟังหน่อย
ถามถามถามคุณหมอว่าเออต้องออกกำลังกายอะไรได้บ้างหมอบอกว่าหมอก็ตอบพี่ถามบอกว่าปั่นจักรยานได้ไหมบอกพี่บอกหมอบอกไม่ได้ค่ะหมอก็บอกว่าโอ้จักรยานนี่ห้ามอันดับหนึ่งเลยค่ะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บอกว่าอ่าการยืดเหยียดบิดตัวเนี่ยทำให้ปวดพี่ก็เลยหยุดหมดทุกอย่างประมาณสิบวันนะแต่มันรู้สึกเริ่มดีตั้งแต่วันที่สองสามแล้วที่รู้สึกเบาปวด
อ๋อ ใช่ แสดงพอพอเราหยุดหยุดปั่นจักรยานตุดหยุดเต้นแอโรบิกหยุดยืดเหยียดแบบที่บอกแล้วก็ดีขึ้นเลย
ใช่ ก็ เบาในสองสามวันแรกเลย
สองสามวันแรกเลยโอเคเห็นไหมคะ
ค่ะ
บอกอะไรนะขอร้องให้เชื่อเพราะว่าหมอนรองกระดูกมันเสื่อมแต่เราไปนั่งกดมันไว้ไปนั่งกดแล้วมีการบิดตัวแบบเนี้ยมันยิ่งไปบดขยี้เขา
อืม ค่ะ
อ่ะอันที่สองคือเต้นแอโรบิกมันไม่แน่นอนเนาะไปบิดตัวเอาเป็นว่าปัญหาเนี่ยเวลามันเกิดความยึดรั้งเนี่ยมันเกิดเฉพาะจุด
ใช่ใช่
ดังนั้นความยึดรั้งพวกนี้คนไข้ไปยืดรวมถึงยืดกล้ามเนื้อก็เหมือนกันที่ยืดเหยียดเองอะค่ะ
ค่ะ
มันในส่วนที่มันรั้งนะมันจะไม่ยอมคลายออก แต่ว่ามันจะคลายออกในส่วนที่มันคลายตัวอยู่แล้วอะแต่ส่วนตรงกลางมันจะไม่คลายออกดังนั้นการที่เราไปบิดไปบดขยี้มันไปบิดตัวแบบเนี้ยมันโดนบดขยี้นะมันเลยทำให้มีอาการเจ็บเพิ่มมันไม่ได้ช่วยให้คลายออก
อื ม ค่ะ
มันก็เลยเจ็บหลังจากทำดังนั้นปัญหาพวกเนี้ยตรงตำแหน่งที่เป็นเอวเนี่ยเดี๋ยวมันต้องให้นักกายภาพเขาคลายกล้ามเนื้อขยับข้อต่อให้มันถึงจะคลายตัวออกได้เราถึงจะรู้สึกสบายขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ส่วนคนไข้ก็มีหน้าที่แค่ออกกำลังกายซึ่งท่าที่จะสอนวันนี้คือท่าที่สอนไปในคลิปเลย มันต้องเริ่มที่กล้ามเนื้อก้นที่นอนตะแคงเปิดขา
อืม
นอนหงายแบะขา นอนหงายยกก้น พอดีขึ้นก็ไปทำท่าตัดไปคือ plank เป็นท่าที่สี่และ
อืม
back extension เป็นท่าที่ห้า แต่ว่าเดี๋ยววันนี้ test ให้ก่อนว่าทำแล้วดีไหมเพราะว่าสำหรับคนไข้ท่านอื่นที่ไม่ได้มาเนี่ยก็ต้องลองว่า
ค่ะ
ทำแล้วแบบตอบสนองยังไง เพราะแต่ละคนตอบสนองไม่เหมือนกัน บางคนก็ห้ามหยุดหยุดก่อนเลย แต่แบบนี้เมื่อกี้ตรวจแล้วบ่งชี้ว่าทำได้ แต่ว่าผลการตรวจบ่งชี้ว่าทำได้ แต่ว่าเดี๋ยวต้อง test จริงๆว่าทำได้จริงๆหรือเปล่า
ค่ะ
ก็ test ไปให้เลย แล้วก็ อันนี้มาจากอุทัยธานีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไกลจังเลย ไกลไหมคะ
ก็กลางๆค่ะ
โอเค กี่ชั่วโมงคะ
<laughs> ถ้ารถไม่ติดไม่หลงนี่
ไม่ลง
<laughs> เมื่อกี้หลงนิดหน่อยนิดหน่อย ก็น่าจะสัก สามชั่วโมงได้ค่ะแต่พอดีแบบมาครั้งแรก
ทีนี้ปัญหาคืออยากมาอีกทีวันไหนล่ะ สะดวกแบบไหนอะ ปกติอะถ้าเป็นปัญหาแบบเนี้ยเบลจะนัดอีกทีอาทิตย์หน้าเลยค่ะ มันจะดีเลยอาทิตย์หน้าแล้วค่อยเว้นแบบนั้นอะดี
เอ่อ
ถ้าใครสองครั้งแล้วเว้นจะดีมาก
ประมาณเจ็ดวันทีใช่ไหมคะประมาณนั้น
หมายถึงสองครั้งแรกค่ะ แค่วันนี้แล้วก็อาทิตย์หน้า อีกทีนึงแล้วหลังจากนั้นเว้นได้จะเว้นเดือนนึงก็ได้
น่าจะวันพุธน่าจะได้วันพุธหน้า
โอเค ลองไปคิดอีกทีหนึ่งหรือว่าจะเว้นแล้วมาวันที่มาสัปดาห์ถัดไปก็ได้อาทิตย์หน้าไม่มามาอาทิตย์ถัดไป
ถ้าหมออยากให้มาก็คืออยากจะหายก็เลยอยากจะมาเดี๋ยวลางานวันพุธหน้าอีกวันหนึ่งแล้วกัน
อ่ามาวันพุธหน้าอีกทีหนึ่งแล้วค่อยเว้นแล้วตอนหลังจากนั้นจะเว้นกี่เดือนเดี๋ยวค่อยว่ากันเพราะว่าเป้าหมายสำคัญคือออกกำลังกายด้วยตัวเอง
ค่ะ
ส่วนอัลตราซาวด์ที่โรงพยาบาลประคบอุ่นดึงหลังถ้าทำแล้วรู้สึกไม่ได้เจ็บเพิ่มสามารถทำได้มันช่วยแค่ผ่อนคลาย
อ๋อ
อ่ะอัลตราซาวด์ไม่มีไม่ไม่ไม่
หลังๆพี่ก็เลยแค่ซาวกับประคบแต่ไม่ได้ดึงหลังแล้วรู้สึกว่าดึงแล้วก็
ไม่มีประโยชน์
อืมไม่มีประโยชน์มันมันไม่ได้
อ่ะโอเค ก็ก็ทำสองอย่างไปค่ะ
สองอย่างค่ะ
แค่นี้แต่ว่าที่จริงช่วงที่อ๋ออย่างเช่นช่วงที่วันนี้มารักษาแล้วถ้ารู้สึกว่าไปออกกำลังกายแล้วมันระบมระบมอะไรเงี้ยก็ไปซาวกับประคบอุ่นได้
อืมค่ะ
ป่ะงั้นไปทำเลย
ค่ะ